กราบสวัสดีพี่พี่แบมิดรักแฟนเมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าอยู่เกมสาวถ้ำจากค่าย บี จี เดี๋ยวผมมาครับทุนหนึ่งร้อยจ้ะพี่จ๋ามาทดลองกันแบบวันนี้ครับสายทุนต่ำนะทุกคนโอเคไปที่ bet สามมาจ้ะพี่จ๋ามาเล่นทุนต่ำๆวันนี้เปิดเทอร์โบเปิด auto สิบครั้งแล้วไม่รู้นะครับผมสาวถ้ำจะเข้าหรือเปล่าจ้ะพี่จ๋าสาวถ้ำเป็นหนึ่งเกมนะครับที่อยู่ในกลุ่มของเกมเก่าแล้วนะครับแต่ว่ายังเป็นเกมที่เร้าใจคนดูตรงไหนวะเนี่ย ดูดจัด ดูดอะไรขนาดนั้นครับทุกคนโอ้โหสาวถ้ำสายทุนน้อยวันนี้ของฉันยังไงเอ่ย โอ้โหวันนี้น้องเต้นมา wallet นะครับทุกคนเข้ามาเล่นนะทุกคนเอ้ยแล้วจะหมดเรียบร้อยทุกคนหกร้อยสี่แปดมาแล้วจ้ะพี่จ๋าแล้ววายแถวที่สี่เรียงแบบนี้ไม่ได้ไปต่อนะผมแต่ว่าโอ้โห ระเบิดคำแรกยังไม่ถึงนาทีแรกนะผมตอนแรกนึกว่าจะไม่เข้าจ้ะพี่จ๋าโอ้โห ภูกำลังทันทีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วางของวางของ แล้วนี่แบบเร็วกับไอ้ไม่เหมียวคนนี้คนเดิมนะทุกคนไปต่อจ้ะพี่จ๋าวันนี้น้องเต้นเป็น wallet มาเล่นนะครับผมใครที่กำลังหาเว็บที่อะไรที่รองรับเป็นระบบ wallet ก็เดี๋ยวแปะไว้แล้วกันนะจ๊ะพี่จ๋าน้องแค่มารีวิวให้วันนี้ดูนะครับน้องเปลี่ยนเว็บไปเรื่อยจ้ะพี่จ๋าหาเว็บเล่นไปเรื่อยๆนะครับเว็บไหนที่เขาแชร์กันอัตราการแตกดีอะไรพวกนี้ดีแต่น้องไม่ค่อยได้ดูโปรโมชั่นนะจ๊ะพี่จ๋าส่วนใหญ่ก็จะดูพวกอัตราการแตกมากโอ้โหดูด โอ้โหดูดทุกคนครับโอ้โหใครว่าเข้า แต่ว่าเมื่อกี้ถือว่าโชคดีนะจ๊ะพี่จ๋าอะดูว่า bet สามจะไปจบที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะประมาณ ตอนนี้มันประมาณนาทีครึ่งนะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวเราไปโยก bet กันนะครับดูว่า bet ต่อไปเนี่ยจะเข้าหรือเปล่านะครับอาจจะขยับเป็น bet สี่หรือเป็นห้าดูอีกทีนะจ๊ะพี่จ๋าแล้วไหลดอกนี้ไปอีกหกสิบสี่จุดแปดศูนย์อุ้ยได้เยอะว่ะเออ มาอีกหนึ่งร้อยสี่สามทุกคนโอ้โห ไปต่อได้อยู่นะครับค่อยๆไปทุกคนใจเย็นๆนิดนึงนะบางทีสาวช่ำแม่งแบบมันดูดขออนุญาตนะผมกินน้ำก่อน <laughs> โคตรเลียวโคตรเลียว อืมอืม มาแล้วเอ้ยไปขอไปครับผม ดูกันต่อจ้ะพี่จ๋า สาวถ้ำวันนี้ครับผมแล้ววายเรียงมาแบบนี้แถวที่สองไม่ได้ได้ตัวนึงครับผมแล้วขอหน้าแดงมาขอหน้าแดงมาขอหน้าแดงโอ้โหเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่ไหวทุกคนช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงจะอย่าลืมนะ รักษาสุขภาพทุกคนโอ้โหเก้าสิบมาแล้วครับผม กูจะบ้า <laughs> อ่ะ โอ้ยอะไรวะเนี่ยไปต่อทุกคนแล้ววายแถวที่สามเรียงมาแบบนี้หินฟ้าไม่ได้ครับผม ร้อยสามสิบสามจุดห้าศูนย์ ดูจะไปจบที่เท่าไหร่นะครับของสาวถ้ำนะครับ โอ้โห เหมือนจะไปเร็วแต่ว่าก็ก็ตึงๆนะจ๊ะพี่จ๋าแล้ววายแถวที่สองครับผมเรียงมาแบบนี้อีกสิบสามจุดห้าศูนย์ครับแล้วไปนิดหน่อยไม่ได้โอ้โหน่าเสียดายอ่ะ scatter แถวสองแถวห้าจ้ะพี่จ๋า มาสามจุดหกศูนย์นะพวกแล้ววายแถวที่สองแล้วเป็นหินฟ้าผมเรียงมาแบบนี้ได้นิดหน่อยเป็นเก้าจ้ะพี่จ๋าแล้วจะเรียงต่อหรือเปล่าเรียงเป็นหินฟ้าห้าสิบเจ็ดจุดหกศูนย์นะพวกแล้ววายไม่มาครับผม scatter ก็ไม่เข้าโอ้โห เหมือนเดิมนะครับน้องๆอยู่อายุมาถึงสิบแปดปีจ้ะพี่จ๋าไม่แนะนำไม่เล่นตามนะครับดูความสนุกสนานดูความเพลิดเพลินดูความเฮฮาเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋านี่น้องแค่มารีวิวนะผมที่บอกในต้นคลิปนะจ๊ะน้องก็ทุนตัวเองมาเล่นนะจ๊ะพี่จ๋าปรับเปลี่ยนปรับทุนเองนะครับมารีวิวเพื่อนได้พี่ได้ดูนะครับว่าจะเข้าไม่เข้าจะแตกไม่แตกเนี่ยจะจะเล่นตามหรือเปล่าเนี่ยอยู่ที่พิจารณาของเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะจ๊ะพี่จ๋าถ้าใครจะเล่นตามเดี๋ยวเว็บเนี่ยน้องได้มาเดี๋ยวน้องแปะไว้ให้แล้วกันนะครับเปลี่ยนเว็บไปเรื่อยจ้ะพี่จ๋าน้องแค่มารีวิวเฉยๆนะครับผมเดี๋ยวแปะเว็บไปให้นะครับแต่ว่าใครที่มีเว็บเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเล่นเว็บตัวเองก็ได้จ้ะพี่จ๋าไม่ต้องเล่นตามก็ได้นะผมถือว่าวันนี้น้องแค่มารีวิวเปิดเกมให้อย่างน้อยพี่ๆก็ลองเข้าสาวถ้ำดูก็ได้พี่ๆเล่นสาวถ้ำเว็บไหนก็ได้เออน้องว่าวันนี้น่าจะเข้าเข้าใจได้ทุกคนจะดู bet สามนะครับนี่คือ bet ไม้เดียวเลยนะแล้วไปยาวเลยครับทุกคน ตัว J มาหมุนแล้วตัว A ไม่ได้จ้ะพี่จ๋าตัว A มาหรือเปล่าครับทุกคน Y ได้อีกนิดหน่อยจ้ะพี่จ๋าหนึ่งจุดสามห้าผมแล้วเป็นสีแดงมาเรียงนิดหน่อยสิบสามสิบเอ็ดจุดสองศูนย์นะทุกคนแล้วกำลังจะเบรกได้ป่ะผมตัว K แบบนี้ร่วงลงมา K ได้อีกนิดหน่อยจ้ะพี่จ๋าสามสิบสองจุดสี่ศูนย์แล้วไหลต่อหรือเปล่าผม ไม่ได้แล้วแปดสิบสี่จุดเก้าศูนย์จบรอบไปจ้ะพี่จ๋า อ่ะสี่นาที bet ยังไม่ขยับนะครับขอไปต่อนิดนึงก่อนนะครับดูว่าจะไปจบที่เท่าไหร่นะโอเค เอ้ย เอ้ยเราใจคนดูเอ้ยทำเสียงไปงั้นแหละครับไม่มีอะไรฮะ <laughs> คืออะไรคืออะไรคนดูบอกเอ้ยมึงทำอะไรมึงเล่นอะไรแมวเหมียวมึงทำอะไรโอ้โหหินแดงข้างหลังบาเลยครับโอ้โห แม่หินแดงมาหรือเปล่าครับ หินแดงมาหรือเปล่าจะพี่จ๋าหินแดงเข้าหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับน่าจะพอละโอ้ยมันเริ่มดูดเมื่อกี้มันแบบอ้าวแล้ว scatter มาครับทุกคน scatter ส่งท้ายนะครับสำหรับสาวถ้ำมาจะพี่จ๋าหมุนฟรีสิบครั้งครับผมไปดูว่าสิบสามโอ้โห โอ้โหได้มาหนึ่งดอกจะพี่จ๋าแล้วหินแดงมา ไม่ได้ครับผมโอ้โหอย่าดูดเด้ออย่าอย่าดูดอย่าดูดนะครับอย่าดูดนะครับขอร้องนะครับอย่าดูดนะครับผมโอเคไปดอกต่อไปจ้ะพี่จ๋าห้าสิบแปดจุดสองศูนย์ครับ ไปอีกห้าจ้ะพี่จ๋า ตัวไปหนึ่งสองจุดสี่ศูนย์แล้ววายแถวที่สามนี่นะจ๊ะพี่จ๋าตัวเอยังไม่มานะครับผม ตึงจัดประหยัดจริงตึงอะไรขนาดนี้ถามจริงบอกเลยทำไมถึงตึงขนาดนี้ เหลือสามครั้งจ้ะพี่จ๋า แล้วโอ้โหเหลือสองครั้งมันจะจบรอบนะทุกคนโอเคไม่เป็นไรครับก็ถือว่ากำไรไปแล้วนะก็ถือว่าวันนี้ครบสมบูรณ์ครับไม่มีอะไรผิดพลาดนะจ๊ะพี่จ๋าประมาณนี้ผม ยี่สิบห้าจุดสองศูนย์ จบรอบไปที่เงินรางวัลก้อนโต หนึ่งร้อยยี่สิบจุดหกศูนย์นะพี่จ๋าโอเครับรางวัลไหมครับประมาณนี้รับสาวทำมันจะพี่จ๋ามารีวิวให้พี่ดูนะครับนี่ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่จ๋าแล้วแล้วเจอกันใหม่ผมสวัสดีครับ